แผนภาพแนวคิดการทำงานของระบบนะครับ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 Checkpoint ขั้นตอนที่ 2 Web Server ขั้นตอนที่ 3 Client Dashboard ซึ่งขั้นตอนที่ 1 นะครับ เป็น Python Server สำหรับเรียกไฟล์วิดีโอจาก CCTV ที่ติดตั้งบริเวณจุดเช็คชื่อ โดยใช้ OpenCV นำมาผ่าน loop while เพื่อแสดงวิดีโอในรูปแบบ frame by frame นะครับ เพื่อตรวจจับใบหน้าโดยใช้กระบวนการ Face Detection นะครับ ซึ่งจะทำการค้นหาใบหน้าของบุคคลและทำประมวลผลภาพใบหน้าเพื่อให้ได้ภาพที่ตรวจจับได้ง่ายต่อการจำแนกนะครับ จากนั้นจะทำขั้นตอนกระบวนการ Face Recognition นะครับ ซึ่งจะวิเคราะห์ใบหน้าที่ตรวจจับได้ว่าตรงกันกับใบหน้าในฐานข้อมูลภาพหรือไม่นะครับ ถ้าตรงนะครับ ก็จะเก็บและแคปภาพนั้นไปเก็บยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ต่อไปนะครับ ส่วนที่ 2 นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นส่วนที่จัดเก็บข้อมูลทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลใน Database นะครับ ประกอบไปด้วย 2 ตารางนะครับ ตารางที่ 1 Member นะครับ ไว้สำหรับเก็บข้อมูลนักเรียนนะครับ ตารางที่ 2 นะครับ Check In สำหรับเก็บข้อมูลวันเวลาที่นักเรียนเช็คชื่อนะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ Client Dashboard นะครับ เป็นส่วน User Interface สำหรับรายงานผลเก็บข้อมูลวันเวลาที่เช็คชื่อนะครับ จะทำหน้าที่ร้องขอไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อเรียกข้อมูลจาก Database แล้วนำมาแสดงผลในเว็บเบราว์เซอร์ต่อไปนะครับ